ถ้าขณะที่ปฏิสนธิตั้งลงไม่มีภาวะก็เป็นอันว่าคนนี้เป็นกระเทยไปตลอด จนกว่าจะเปลี่ยนภพใหม่ ก็ไม่แน่อีกว่าจะเป็นอย่างนี้ ว่าจะบริบูรณ์นะครับแต่ยังไงก็ตามพูดรวมๆปรากฏว่าในกามโลกได้ยี่สิบเอ็ดกลาป บกพร่องคือเต็มบริบูรณ์ครบถ้วนทั้งยี่สิบเอ็ดกลาปตามคำว่าตามสมควรคือตามสมควรแก่โยนิอีกนะ แก่สัตว์ผู้มีภาวะหรือไม่มีภาวะและมีอายตนะบริบูรณ์หรือมีอายตนะไม่บริบูรณ์อีก ท่านอาจารย์กล่าวถึงความเป็นไปแห่งรูปเหล่านี้โดยเกี่ยวเนื่องกับโยนิมีสังเสทชะเป็นต้น บัณฑิตพึงทราบความเกี่ยวกับโยนิก่อนอย่างนี้คือ เป็นความจริงว่าพระผู้มีพระภาคตรัสคำนี้ไว้ว่าจตัสโสโขอิมาสารีปุตตะ โยนิโยกตมาจตัสโสเป็นต้น ความเต็มแปลว่าดูกระสารีบุตร โยนิ ซึ่งแปลว่ากำเนิด นะหรือว่าอาการที่เกิด มีสี่อย่าง เหล่านี้สี่อย่างอะไรบ้าง ได้แก่อันทชโยนิชราภุชโยนิสังเสทชโยนิโอปปาติกะโยนิ อันนี้ประอยู่ในมหาสียนาทสูตร ดูกระสารีบุตรอันทชโยนิเป็นไฉนดูกระสารีบุตรสัตว์พวกที่ชำแรกเปลือกไข่ เกิดมานี้โยโยนินี้เรียกว่าอันทชโยนิ เพราะฉะนั้นพวกนกพวกไก่เป็นต้นนะ ไม่ใช่แต่สัตว์มีปีกเท่านั้นแม้ไม่มีปีกอย่างงูหลายชนิด ก็ต้องกระเทาะเปลือกไข่ออกมาพวกนี้ก็เรียกว่าพวกอันทชสัตว์ คือสัตว์ผู้มี โยนิเป็น อันทะเป็นไข่ ดูกระสารีบุตรชลาภุชโยนิเป็นไฉนดูกระสารีบุตร สัตว์พวกที่ชำแรกมดลูกเกิดมาโยนินี้เรียกว่าชราภุชโยนิเกิดในมดลูก ดูกระสารีบุตรสังเสตชะโยนิเป็นไฉนดูกระสารีบุตรสัตว์พวกที่เกิด ในปลาเน่าก็ดีในซากศพเน่าก็ดีในขนมบูดก็ดีในบ่อน้ำครำก็ดี ในบ่อน้ำทิ้งก็ดีโยนินี้เรียกว่าสังเสตชะโยนิ ดูกระสารีบุตรโอปปาติกะโยนิเป็นไฉนดูกระสารีบุตรพวกเทวดาพวกสัตว์นรกมนุษย์บางพวกและวินิบาตบางพวก โยนินี้เรียกว่าโอปปาติกะโยนิจะเห็นว่ามนุษย์ ที่เป็นโอปปาติกะก็มีประเภทผุดเกิดไม่ต้องมี มารดาบิดา ดูกระสารีบุตรโยนิมีสี่อย่างเหล่านี้แลดังนี้ เพราะฉะนั้น ใครก็ตามเกิดมา ไม่รู้ว่า พ่อตัวเป็นใครแม่ตัวเป็นใคร ปรากฏว่าเขาเจออยู่ที่โรงเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่อย่าน้อยใจเราอาจจะเป็น โอปปาติกะสัตว์ก็ได้ มันเกิดก็ได้ ในคำเหล่านั้นคำว่าโยนิแปลว่ากำเนิดได้แก่อาการที่เกิด ความว่าสัตว์ทั้งหลายแม้จะมีความต่างกันด้วยคติด้วยภูมิเป็นต้น คือคติก็สุคติทุกขติ ด้วยภูมิอีกอะกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิ เมื่อมีอาการที่เกิดเป็นอย่างเดียวกัน ท่านก็รวมเป็นพวกเดียวกันด้วยอาการที่เกิดขึ้นนั้น ว่าพวกสังเสตชะว่าพวกโอปปาติกะเป็นต้น อย่างสัตว์นรกเนี่ยเป็นโอปปาติกะ ก็สามารถรวมกันได้กับพวกมนุษย์ซึ่งอยู่ในสุคติแท้ๆเกี่ยวกับว่าบาง มนุษย์บางพวก ที่เป็นโอปปาติกะเหมือนอย่างสัตว์นรกอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องของโยนิไป คำว่าอันตชะแปลว่าสัตว์ผู้เกิดในไข่ โยนิกำเนิดแห่งสัตว์ผู้เกิดในไข่ชื่อว่าอันทชะโยนิ ส่วนสัตว์ผู้เกิดในมดลูกชื่อว่าชราภุชะ โยนิแห่งสัตว์ผู้เกิดในมดลูกชื่อว่าชราภุชะโยนิ สัตว์ผู้เกิดในที่เปียกชื้นชื่อว่าสังเสทชะ โยนิแห่งสัตว์ผู้เกิดในที่เปียกชื้นชื่อว่าสังเสทชะโยนิ แม้พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงสถานที่เกิดโดยเกี่ยวกับเป็นสถานที่สกปรกไม่น่าปรารถนาด้วยคำว่าในปลาเน่าสังเสทชะไปเกิดในปลาเน่า ดังนี้เป็นต้นก็จริงแต่บัณฑิตพึงทราบว่าแม้ในที่ที่สะอาดน่าปรารถนามีเนยใสน้ำมัน น้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นก็เป็นที่อุบัติแห่งสังเสทสัตว์ได้ มีบางคนไม่เห็นด้วยก็บอกว่าอ้า ไอ้ปลาเน่าก็แมลงวันไปไข่ วางไข่มันก็ ออกมา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงพระพุทธเจ้าจะไม่ตรัส สังเทตชะด้วยคำพูดที่ไม่ได้กินความกว้างขนาดนั้น ก็จะต้องตรัสบอกไปเลย ก็จะไม่ตรัสบอก ว่าบางพวกเกิดใน อะไรนะในปลาเน่าในขนมบูดอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะต้องบอกว่าพวกเป็น พวกอะไรนะอันทชะไปหมดสิ อันนี้อันทชะเกิดในไข่เขามีอยู่แล้วอ่ะ ไม่ใช่แมลงวันไปวางไข่แน่นอนต้องเป็นอีกพวกหนึ่ง ส่งหมายถึงอีกพวกหนึ่งแน่นอน สัตว์ชื่อว่าโอปปาติกะเพราะมีความหมายว่าบังเกิดทันที ดุจโผล่ขึ้นบังเกิดโดยเว้นเหตุการณ์คือเกิดในไข่เป็นต้นเหล่านั้น ไม่ได้เกิดในไข่ไม่ได้เกิดในมดลูกนะไม่ได้เกิดในที่แฉะชื้นแต่ว่าผุดเกิดทันที โยนิแห่งสัตว์จำพวกโอปปาติกะชื่อว่าโอปปาติกะโยนิ คำว่าพวกเทวดาความว่าเทวดาจับตั้งแต่พวกจาตุมมหาราชิกา สูงขึ้นไปเป็นพวกโอปปาติกะอย่างเดียว ส่วนพวกภุมมเทวดาที่จริงก็อยู่ในชั้น จาตุมมหาราชิกานั่นแหละแต่พิเศษว่าอาศัยพื้นดินก็เลยเรียกว่าภุมมเทวดาไป สำหรับภุมมเทวดามีโยนิได้ทั้งสี่ เพราะว่ามีเรื่องว่าที่เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามพระภิกษุตัดต้นไม้ มีเรื่องนี้ปะปนเข้ามาด้วย พระภิกษุตัดต้นไม้จะไปสร้างเสนาสนะ ขณะที่ ลุกเทวดานาง ควรจะเรียกว่านางไม้มากกว่าเพราะว่าเป็นเทวดาหญิง พวกรุกขเทวดา เทวดาอาศัยต้นไม้หรือว่าเทวดาอาศัยถ้ำอะไรอยู่ในพวกภูมิเทวดาทั้งสิ้น เพราะว่าเนื่องอยู่กับพื้นดินว่างั้นเถอะ มาร้องห้ามว่าอย่า อย่าทำอย่าได้ทำอะไรที่อยู่อาศัยพระภิกษุรูปนั้นท่านก็ไม่เยื่อใย ท่านก็ ตัดต้นได้ปรากฏว่าอาเครื่องมือ ขวานที่ท่านใช้ตัดต้นไม้พลาดไปตัดเอาแขนลูกนางเทวดาเข้า แขนขาดแน่ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นอันว่า นางเทวดาเนี่ยนะหรือว่านางไม้เป็นนี้แกก็ต้องมีสามี จริงไหมก็แสดงว่าเป็นสัตว์พวก อะไรนะ ชลาภุชะ เกิดในมดลูกพวกนี้ นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าพวกภูมิเทวดาประเภทชลาภุชะ มีในนี้ท่านบอกว่าสี่เลยสี่โยนิเลย เพราะเหตุที่เป็น ชลาภุชะได้นะบางทีก็มาสมสู่กับพวกมนุษย์ได้ เพราะเรื่องในเปตวัตถุ เรื่องเกี่ยวกับพวกเปรตโดยเฉพาะก็มีเรื่องทำนองนี้ปะปนอยู่ด้วย ว่าลูกเศรษฐีคนหนึ่ง ตอนพ่อแม่ร่ำรวย ก็เอาแต่เที่ยวเตร่ไม่คิดจะเรียนหนังสือพ่อแม่ก็ตามใจเพราะเห็นว่าทรัพย์สมบัติมากมายจะต้องไปเรียนหนังสือหนังสืออะไรกัน ในการเรียนวิศิลปวิทยาก็เพื่อประโยชน์แก่การทำมาหากินหารายได้ ก็มีอยู่แล้วเหลือเฟือแล้วไปเรียนมันทำไม พอตายลงลูกก็ใช้ทรัพย์สมบัติอย่างสำราญ ใครๆก็มาคบค้ารวมทั้งคนไม่ดี คนไม่ดีก็ชักนำไปในทางที่เสื่อมเสียในที่สุดก็สิ้นเนื้อประดาตัว เที่ยวยืมใครต่อใครเงินใครต่อใครแล้วก็ไม่มีหนทางจะชดใช้จนเขาไม่ให้ยืม นั่ง อยู่ที่ศาลา พักผ่อน คนเดินทาง นะพวกโจรกำลัง มาที่นี่วางแผนปล้นเห็นอันอันนี้ก็เลยชักชวนให้ไปร่วมการปล้น ไม่มีกินอยู่พอดีก็ร่วมการปล้นกับเขานะ ถูกเจ้าหน้าที่จับได้ภายหลัง เขาก็ตัดสินให้ประหารชีวิตแต่พวกโจรที่เหลือหนีไปได้นะ ถูกโจรหลอกอีกที ให้เฝ้าสถานที่ไว้พอมีใคร เจ้าทรัพย์ตื่นขึ้นมาก็ให้รีบบอกอะไร แต่โจรปล้นทรัพย์เสร็จสรรพแล้วก็หนีไปเลยอันนี้ก็ยังอยู่เฝ้าประตูอยู่อย่างนั้นชาวบ้านก็ตื่นมาเห็นเข้าอันนี้เป็น นี่เป็นสายให้โจรก็จับ พระราชารับสั่งให้ประหารชีวิต ไอ้วันที่เขานำไปสู่ตะแลงแกง มีหญิงแพทย์สยาคนหนึ่งมองมาทางช่องหน้าต่างเห็นเข้าก็เกิดสงสาร สงสารก็เลยเอาขนมไปให้กินขออนุญาตเจ้าหน้าที่ว่าไหนๆเขาจะตายแล้ว ขอให้เขากิน ขนมอร่อยอร่อยสักมื้อเถอะเจ้าหน้าที่ก็อนุญาต คนนี้ทั้งๆที่ใกล้จะตายพอมีใครมาดีกับตัวขนาดนี้ ซึ่งสองข้างทางระหว่างที่เขานำไปสู่ตะแลงแกงมีแต่คนขว้างของ จะให้โดนเนื้อโดนตัวโดนหัวอะไรพร้อมทั้งสาปแช่งแต่นางคนนี้ไม่ทำอย่างนั้นก็ซาบซึ้งในน้ำใจ และระหว่างทางยังไม่ทันได้กินขนมพระมหาโมคคัลลานะ ท่านทราบเข้า ท่านคิดว่าเออเราน่าจะสงเคราะห์เขาก่อนตายได้ ถ้าหากก็มีศรัทธาอยู่บ้างบางทีเขาจะใส่บาตร อันนี้อาจจะเป็นที่พึ่งก่อน จะตาย ท่านก็เดินเที่ยวบิณฑบาตเฉียดเข้ามาก็เกิดจิตศรัทธาใครที่จะสงเคราะห์พระขึ้นมาจริงๆความจริงอ่ะ ท่านบอกว่าอุปนิสัยแท้จริงเป็นคนดี แต่ว่าไปคบเพื่อนที่เลว เลยไอ้ อุปนิสัยที่ดีที่อบรมมาก่อนเนี่ยจึงไม่ได้เป็นปัจจัยให้เกิดคุณธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปปิดโอกาสตัวไปเถอะ พอเห็นพระอย่างนี้ก็จิตจะเกิดจิตเลื่อมใส เอาขนมทั้งหมดที่ตัวจะ กินนะบอกว่าจะกินไปไปทำไมเดี๋ยวก็จะตายแล้วใส่บาตรทำบุญนะดีกว่า นั่นแหละเป็นอาสันนกรรมไอ้ตกกำลังใกล้จะตายครับ แต่ว่า ท่านบอกว่า ถ้าทำบุญในขนาดพระมหาโมคคัลลานะนะ จิตใจเลื่อมใสและท่านที่มารับ เป็นปฏิกวาหกมารับเอาทานนั้นไม่เป็นพระอรหันต์อัครสาวก ความจริงควรจะไปถึงดาวดึงส์ แต่เพราะว่ายังมีจิตผูกพันอยู่กับนางไอ้ที่มาใส่ขนมอะ ทำให้กุศลหย่อนไปหน่อย เลยปรากฏเกิดเป็นภูมิเทวดารักษาถ้ำอยู่ และเลือกลึกถึงนางนี้ได้นะ พอนางนี้นะเดินทางกลับบ้านเฉียดเข้าไปตัวเองก็ใช้ฤทธานุภาพ ล้อมให้นางหลงเข้าไปในที่อยู่ของตัวแล้วก็ พูดง่ายๆว่าเอาทำเมียเท่านั้นแหละนะครับเจ็ดวันแล้วถึงได้ปล่อย นางนั่นก็ร้องก็แสดงว่า ยังสมสู่กับพวกมนุษย์ได้เพราะอะไร เพราะว่า ตัวไปเกิดเป็นภูมิเทวดานะท่านก็ตัดบทซะเป็นประเภทชลาพุชะ ก็ต้องไปมีพ่อมีแม่เพราะฉะนั้นก็ไปสมสู่กับพวกมนุษย์ ซึ่งเป็นในชลาพุชะด้วยกันได้ อย่างนี้นะครับ นี่เรื่องก็ปรากฏอยู่อย่างนี้นะ ตกลงว่าโยนี้สำหรับ สัตว์ในกามมาพบกันได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ความว่าในบรรดามนุษย์ทั้งหลายมนุษย์พวกที่เป็นโอปปาติกะก็มีอยู่ ได้แก่มนุษย์ครั้งต้นกัป ตอนกัปพินาศไป ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ตั้งขึ้นใหม่ตอนตั้งขึ้นมาใหม่ๆนะครับ เนี่ยยังไม่มีสัตว์เกิดทันทีหรอก เพราะยังร้อนอยู่ ต้องมีความเย็นและก็พื้นดินปรากฏ เริ่มจะแข็งขึ้นไปตามลำดับ คราวนี้ก็จะมีสัตว์ คือพวกพรหมที่จุติ สิ้นบุญพรหมกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ตอนนั้นจะเป็นโอปปาติกะก่อน เพราะมนุษย์ผู้จะเป็นพ่อเป็นแม่ก่อนหน้านี้ยังไม่มี เพราะฉะนั้นมนุษย์ครั้งต้นกัปเนี่ยท่านบอกว่าเป็นโอปปาติกะ เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในอัคคัญญสูตรนะครับ ต่อมาไม่มีแล้วโอปปาติกะ ส่วนมากก็เป็นชลาพุชะนั่นแหละ แม้พวกที่เป็นอันชชะก็มีบ้างดุจพระเถระโกนตบุตรสองพี่น้องฉะนั้น ปรากฏพระเถระสองพี่น้องในเกิดในไข่ฮะ แปลกดี แม้ที่เป็นสังเสทชะก็มีบ้าง ดุจโปกรสาติพราหมณ์ ผู้เป็นอาจารย์สอนวิชาศิลปะแก่พระเจ้าปเสนที่โกศล ซึ่งเป็นผู้เกิดในโพรงดอกบัวฉะนั้นโบกรสาติพราหมณ์ เกิดในโพรงดอกบัวฤาษีเอามาชุบเลี้ยง ให้เรียนศิลปะวิทยา ทุกสิ่งทุกอย่างเฉลียวฉลาดมาก จนกระทั่งพระเจ้าปเสนที่โกศลทรงเลื่อมใส มอบตำแหน่งอาจารย์ให้ ในพวกวินิบาตหรือวินิปาติกะทั้งหลายก็อย่างนี้ พวกเวมานิกเปรตนั่นเอง พวกนิชฌามตนิกเปรต แปลว่าเปรตผู้ถูกความอยากแผดเผา พูดง่ายๆหิวโหยสุดประมาณ จนกระทั่งไอ้ความหิวสุดประมาณเผาผลาญร่างกายเป็นจุลและอัตภาพนั้นก็ตั้งขึ้นใหม่ น่าสงสารมาก เหมือนเทวดาพวกหนึ่งนะครับเทวดาพวกหนึ่งพระพุทธเจ้า ตรัสเรียกว่าอะไรนะพวก ลืมชื่อไปเสียแล้วนะครับ พวกนี้มัวแต่เพลินในการเล่น พอเกิดหิวขึ้นมา เพราะความที่ร่างกายละเอียดอ่อนซะยิ่งนัก หิวเพียงนิดเดียว ความหิวนั่นก็สร้างเตโชธาตุเผาผลาญร่างกายให้มอดไหม้ไปได้ แต่เท่านั้นแต่พวกเปรตจะไม่ใช่อย่างนั้น หิวสุดประมาณ หิวแล้วหิวอีกถ้าจนกระทั่งความหิวนั้นทำให้เกิดเตโชธาตุภายในเผาผลาญ พวกนิชฌามตันหิกเปรตนี้เกิดเป็นโอปปาติกะอย่างเดียวเหมือนพวกสัตว์นรกนะสัตว์นรกโอปปาติกะแน่นอน สัตว์พวกที่เหลือเป็นพวกมีโยนิได้ทั้งสี่เช่นเดียวกับพวกยักษ์นะยักษ์ก็เป็นภูมิเทวดาเหมือนกัน แม้พวกสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีสี่เท้ามีปีกมีลำตัวยาวเป็นต้นก็มี โยนิทั้งสี่นั่นเทียวชะนี้แหละเพราะฉะนั้นพวกนกพวกไก่อย่าเพิ่ง เข้าใจว่าเป็นพวกอัณฑชะอย่างเดียวเอาก็จริงๆแล้วสามารถมีกำเนิดได้ทั้งสี่ ก็ในสังคหะท่านอาจารย์รวมเอาพวกอัณฑชะและชลาภุชะเข้าไว้เป็นโยนิเดียวกันเรียกซะว่าคัพภเสยกะ เพราะว่าจะเกิดในไข่หรือเกิดในมดลูกมันก็เกิดเป็นสัตว์เกิดในครรภ์นั่นแหละ สามารถรวมเป็นพวกเดียวกันว่าคัพภเสยกะ เพราะความที่เป็นสัตว์เกิดอยู่ในครรภ์มารดาด้วยกันเมื่อเป็นเช่นนี้โยนินี้จะนับว่ามีสาม มีคัพภเสยกะโยนิเป็นต้นก็ได้ เพราะปรากฏว่าพระพุทธเจ้าบางทีก็ตรัสโยนิไว้สามในสูตรอื่น ท่านอาจารย์กล่าวว่าในปฏิสนธิการสสกะเจ็ดคือจักขุทัสกะ ปยานและวัตถุทัสกะย่อมปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นสังเสตชะและโอปปาติกะดังนี้ บัณฑิตอย่าพึงเข้าใจว่าคำนี้แสดงว่าสัตว์สองโยนินี้มีอัตภาพขณะแรกเกิดเท่ากัน ไม่ได้เกี่ยวกับขนาดอัตภาพ เขาพูดทัศกะ ทัศกะได้เหมือนกันก็จริงแต่อัตภาพแตกต่างกันได้ เกี่ยวกับขนาดของอัตภาพนะครับ ความจริงสัตว์ผู้เป็นสังเสทชะทีแรกมีร่างกายเล็ก อาศัยโพรงดอกบัวเป็นต้นเกิดและก็เติบโตไปตามลำดับ ดุจโปกขรสาติพราหมณ์ที่มีร่างกายเล็กเท่าหัวแม่มือนอนอยู่ในโพรงดอกบัว ดาบสพบแล้วก็นำไปเลี้ยงดูค่อยๆจะเติบโตไปตามลำดับฉะนั้นนั่นเที่ยว เฉพาะพวกโอปปาติกะเท่านั้นที่มีอัตภาพเติบโตเต็มที่ขณะที่เกิด มีอวัยวะใหญ่น้อยบริบูรณ์เหมือนคนผู้มีอายุสักสิบหกปี เพราะฉะนั้นจึงพึงทราบว่าด้วยคำนี้ท่านเพียงแสดงให้ทราบว่ามีประเภทกราบขณะที่เกิดเท่ากันเท่านั้น ไม่ใช่ขนาดเท่ากัน โดยเกี่ยวกับเป็นสัตว์ผู้มีอินทรีย์ไม่บกพร่อง ถ้าหากมีอินทรีย์ไม่บกพร่องนะครับก็เป็นอันว่าจะมีอายตนะบริบูรณ์ ตาหูเป็นต้นบริบูรณ์ มาด้วยกันแต่ถ้าอินทรีย์บกพร่องมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะมันบกพร่องกันได้ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าโดยการโดยเกี่ยวกับจำนวนกราบที่กำหนดไว้เป็นอย่างสูงสุด คือกำหนดจำนวนกราบเท่าที่ กล่าวมานี้เป็นอย่างสูงสุดส่วนใครจะบอดแต่กำเนิด นะไม่มีภาวะอะไรมันเรื่องของแต่ละคนไป นี่เขาพูดประเภทของโยนี้ ได้เต็มที่ด้วยกันว่างั้นเถอะทั้งสังเสทชะทั้งโอปปาติกะ เป็นอย่างนี้นะครับ มนุษย์เรานะ ก็มีอายตนะ มี กราบได้เต็มที่นะนะแต่ว่ามันไม่ได้มาตั้งแต่ปฏิสนธิกาลเท่านั้นก็ค่อยมีค่อยๆเป็นนะครับ พักกันสักสิบนาที <laughs> เดี๋ยวก็มาต่อนะ